ท่านผู้ร่วมบรรยายทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ทางคุณเจี๊ยบพูดนะครับ ก็วันนี้พวกเราอยากจะมาฟังกันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมสู่ Smart Factory นะครับ ซึ่ง Smart Factory เนี่ยจริงๆมันเป็นคำนิยามของทางที่ประเทศอเมริกานะครับ ซึ่ง หลักๆในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า Industry 4.0 นะครับ ครับก็เมื่อกี้ทางคุณเจี๊ยบได้มีการแนะนำผมไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับผมดำรงตำแหน่งนะครับทำงานมาแล้วประมาณ 11 ปีนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้มีการจบวิศวกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการบริหารเป็นหลักนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมมากนักนะครับ อยากจะแนะนำองค์กรก่อนนะครับ ก็ผมมาจากทาง Summit Corporation นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอุตสาหกรรมหลักนะครับของกลุ่มของเรา นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังมีเกี่ยวกับเรื่องของตัว Golf Course นะครับ แล้วก็ มี 2 สนามด้วยกัน แล้วก็มีโรงแรมนะครับ มี หลักทรัพย์ของ IRA นะครับ แล้วก็มี International School ชื่อว่า Berkeley นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ ผมยังไม่คุ้นเคยกับตัว pointer สักครู่นะครับ ครับผม ก็สำหรับ Summit เองนะครับก็ได้มีการขยายธุรกิจของเรานะครับไปยัง ต่างประเทศด้วยนะครับ เรามีการลงทุนอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ในส่วนของ Summit Auto Body เอง แล้วก็ในส่วนของ Summit Auto Seat นะครับ ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของตัว Interior เนี่ยก็มีการลงทุนที่ประเทศอินเดีย2แห่งด้วยกันนะครับ มี Sales Office อยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ในส่วนของประเทศจีนนะครับ มีทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีที่เวียดนามอีก 1 ที่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มี Joint Venture ภายใต้ของ Summit Corporation นะครับ อยู่ประมาณ 30 กว่าบริษัทนะครับ ก็ประกอบไปด้วยทั้งบริษัทอเมริกัน บริษัทไต้หวันนะครับ แล้วก็เป็นส่วนมากก็คือบริษัทญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในกลุ่มของ Summit Auto Seat นะครับ ซึ่งพี่ชายผมเป็นคนดูแลอยู่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของตัว Interior ภายในทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเบาะรถยนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว Instrument Panel นะครับ Sun Visor นะครับ ตัว Seat ด้วยนะครับ ในส่วนของที่ผมดูแลนะครับ ก็คือตัว Summit Auto Body นะครับ จะทำเกี่ยวกับเรื่องของชิ้นส่วนตัวถังขึ้นรูปนะครับ ที่เป็นเหล็กเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัว Mechanism ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Exhaust System นะครับ ตัว Parking Brake นะครับ แล้วก็ตัว Side Step ด้วยครับ ปัจจุบันนะครับในภายใต้ของ Summit Corporation นะครับ ในส่วนของยานยนต์เนี่ยก็จะมี บุคลากรนะครับ ทั้งหมดเกือบ 20,000 คนนะครับ มาเข้าสู่อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ จริงๆ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยก็มีก่อตั้งขึ้นมาสักประมาณ 50 ปีเท่านั้นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งมีอุตสาหกรรมยานยนต์เจริญเติบโตมาประมาณ 100 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยเราคงจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็แข่งขันให้ก้าวขึ้นไปกับทางญี่ปุ่นให้ได้นะครับในช่วงแรกของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนในประเทศไทยนะครับก็คือจะเป็นการนำรถเข้ามาในประเทศไทยเพื่อจะขายเป็น CDU นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทางบริษัทนิสสันก็ได้มีการก่อตั้งบริษัทที่เมืองไทยนะครับเป็นโรงงานประกอบแห่งแรกในประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็ได้มีการผลักดันจากทาง รัฐบาลนะครับเป็นอย่างมากนะครับทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีการยุคการเจริญเติบโตนะครับมาสู่ในยุคสุดท้ายนะครับก็คือเป็นยุคปัจจุบันซึ่งผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆชาตินะครับรวมทั้งบริษัทรถยนต์เองเนี่ยก็แทบจะทุกเจ้าแล้วนะครับที่มาลงทุนในประเทศไทยสำหรับของเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นช่วงที่อุตสาหกรรมยานยนต์จะต้องมีการแข่งขันแล้วก็มีการเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตอีกอย่างมากเลยนะครับ มาดูวิวัฒนาการยานยนต์ของระดับโลกบ้างนะครับก็หน้าตาของเราเนี่ยก็มันจะเป็นลักษณะของรถยนต์แบบลักษณะโบราณนะครับจริงๆลักษณะพวกนี้เนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับผมพูดถึงอย่างช่วงแรกนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็คงจะเป็น ยังไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับก็ใช้เป็นไอน้ำนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นสภาพปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งผมอยากยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆลักษณะของรถที่เป็นลักษณะคลาสสิกในอดีตเนี่ย รถยนต์ในลักษณะนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นการผลิตในลักษณะของ mass production ได้นะครับเพราะเนื่องจากเกี่ยวกับเรื่องส่วนโค้งของมันเองเนี่ยมันทำให้การผลิตขึ้นรูปแบบ mass production นะครับเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพปัจจุบันของรถยนต์มันอาจจะเป็นลักษณะของเหลี่ยมๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับหลังจากที่รถยนต์มีการพัฒนามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของในแต่ละยุคที่มีเริ่มใช้เกี่ยวกับเรื่องของตัวช่วงล่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วจนปัจจุบันนะครับก็คือรถยนต์เนี่ยก็ได้มีการดีไซน์ให้เป็นลักษณะของ aerodynamic มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะลดการแรงเสียดทานจากตัวลมนั่นเองนะครับจนปัจจุบันในอนาคตนะครับเราก็พยายามที่จะหาเกี่ยวกับเรื่องของตัววัตถุดิบต่างๆนะครับเพื่อให้เข้ามาสร้างเทคโนโลยีอันใหม่ให้กับทางรถยนต์นะครับเมื่อกี้ก็ได้มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสำหรับรถยนต์ในอนาคตนะครับว่าตัว body ของมันเองเนี่ยมันยังจะเป็นเหล็กอยู่หรือเปล่านะครับก็มีการคุยกับทางผู้บริหารนะครับก็ ในอนาคตที่ผมเห็นเนี่ยแบบลักษณะเพ้อฝันไปเลยนะครับเราจะใช้กระจกในการทำเป็น body รถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยรถยนต์สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ตามใจเราชอบได้เลยนะครับวันนี้อยากจะขับรถยนต์สีแดงวันนี้พรุ่งนี้อาจจะขับรถยนต์สีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงรถยนต์เป็น body เป็นกระจกนะครับก็ยังมีมองเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ที่เป็นพลาสติกนะครับเพราะว่าตัวพลาสติกเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ลดน้ำหนักและก็ประหยัดพลังงานให้ได้ด้วยนะครับอลูมิเนียมก็ยังเป็น วัสดุอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทางภาคอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมองอยู่ปัจจุบันนะครับแต่ว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับไม่สามารถที่จะบริหารต้นทุนได้นะครับปัจจุบันก็เลยยังใช้เป็นเหล็ก เป็นหลักนะครับเทคโนโลยีของทางด้านรถยนต์ในอนาคตนะครับก็จะมีอยู่3ตัวหลักๆเลยนะครับที่ทางบริษัทรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยเขามองกันอยู่ตัวแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัว safety นะครับคือจะทำยังไงให้รถมีความปลอดภัยได้มากที่สุดนะครับในส่วนที่2นะครับที่สำคัญเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับส่วนที่3เนี่ยก็คือจะเป็น infotainment นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัว information กับตัว entertainment มารวมด้วยกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว safety ใน safety นะครับเราก็คงได้ยินมานานแล้วล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว safety ที่มีอยู่ในรถยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือบางตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดขึ้นในภาพปัจจุบันแล้วนะครับภาพแรกที่ผมแสดงให้เห็นนะครับก็คือจะเป็นภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของมีติดตัวเซ็นเซอร์เพื่อป้องกันการชน ระหว่างรถที่เราขับอยู่กับรถยนต์คันหน้านะครับระบบเบรกจะมีการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับในส่วนตัวที่2นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลังจากการชนเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงที่ ห้องเครื่องห้องผู้โดยสารนะครับยังปลอดภัยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการหักมุมอะไรต่างๆหลังจากที่การชนไปแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะนำมาปรับใช้ในยุคต่อไปนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบเซ็นเซอร์ที่ลิงก์เข้ากับ ไฟเขียวไฟแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์สามารถที่หยุดเองนะครับนอกจากที่จะมีคันข้างหน้าแล้วเนี่ยยังสามารถหยุดตามสัญญาณไฟจราจรมีการแจ้งไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คือตัวการพัฒนาในด้านของ fuel นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไล่มาตั้งแต่ไอน้ำนะครับปัจจุบันก็คือใช้น้ำมันนะครับน้ำมันก็ยังมีผสมเกี่ยวกับเรื่องของเอทานอลด้วยนะครับปัจจุบันนะครับเราเห็นกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผลิตออกมาเป็นลักษณะของ mass ให้บุคคลทั่วไปได้ใช้แล้วนะครับก็คือมีตัวไฮบริดนะครับตัว electric car นะครับที่เป็นลักษณะ 100% เนี่ย รุ่นที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นก็คือจะมี2เจ้าเท่านั้นนะครับก็คือ มิตซูบิชิกับตัวนิสสันนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังมีราคาที่สูงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความนิยมก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องรอต่อไปในอนาคตนะครับว่าตัว Electric Car นะครับหรือที่เรียกว่า EV เนี่ยมันจะสามารถที่จะมาใช้ให้เกิดผลสำเร็จในประเทศไทยได้เมื่อไหร่นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับหลังจากที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับเรายังมองเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานโดยไฮโดรเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นใช้พลังงานที่ใสสะอาดต่อไปในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นภายในอีก20ปีนะครับก็คงจะต้องรอกันต่อไปนะครับในส่วนของตัวสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือตัว infotainment นะครับซึ่งเราจะมีการรวมเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นในด้าน information ต่างๆด้าน navigator การแสดงผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องของ รถติดรถไม่ติดต่างๆพวกนี้นะครับ มาบวกเข้ากับในส่วนของการทำ Entertainment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ จะมีส่วนเกี่ยวข้องให้กับทาง ผู้ใช้รถยนต์เป็นอย่างมากในอนาคตนะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับก็คือจะมองอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมองให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีในอนาคตนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของในด้านพลังงานที่ผมมีการเกริ่นไปแล้วนะครับเราจะมีการใช้พลังงานจากไฮโดรเจนนะครับมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานแสงอาทิตย์นะครับและพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของแรงดันในด้านอากาศด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัววัสดุอย่างที่ผมบอกไปนะครับจริงๆก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้กระจกนะครับปัจจุบันที่เราใช้โลหะนะครับเราก็มีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า High Tensile นะครับก็คือลด เหล็กความหนาของเหล็กเนี่ยมีขนาดเท่าเดิมแต่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายกับทางผู้ผลิตอย่างพวกเราอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากเหล็กพวกนี้เนี่ย มีความแข็งเพราะฉะนั้นการขึ้นรูปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขึ้นรูปได้เหมือนเหล็กที่มีขนาด มีความแข็งที่น้อยกว่านะครับ เทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการปรับใช้ขึ้นมาอย่างจริงแล้วนะครับก็คือตัว Self Driving Car นะครับก็มีรถรุ่นของ Volvo นะครับที่ได้มีการออกมาขายจริงแล้วอยากจะยังไม่ได้เห็นในบ้านเรานะครับซึ่งผู้ขับรถยนต์นะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการถือพวงมาลัยอีกต่อไปนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยผ่านทางด้าน ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปกับตัว Navigator ได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับบริษัทรถยนต์อย่างผมเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับบริษัทรถยนต์จะพยายามพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการรถที่มีน้ำหนักเบาขึ้นเพื่อที่จะมีการประหยัดพลังงานนะครับใช้พลังงานเท่าเดิมแต่ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับและปัจจุบันเนี่ย เขาจะเลิกทำเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลรถที่มี อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีประมาณ1ยี่ห้ออาจจะมีสักประมาณ 20-30 โมเดลนะครับแต่ในอนาคตต่อไปนะครับก็รถยนต์เนี่ยจะ มีจำนวนโมเดลให้เลือกน้อยลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดการผลิตแบบลักษณะของ mass production ให้มากที่สุดแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกของผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับก็คืออาจจะมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับต่อไปแบตเตอรี่จะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นมาแทนเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จพลังงานในระหว่างวันนะครับเพื่อที่ไปใช้ให้กับทางครัวเรือนได้นะครับ ในช่วงกลางวันนะครับเราก็ขับรถชาร์จแบตไปนะครับในส่วนของตัวกลางคืนนะครับก็สามารถที่จะเอาตัวแบตเตอรี่ไปชาร์จกับทาง ไฟบ้านได้นะครับมาเข้าสู่เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นข้อมูลในปี 2015 แต่เป็นแค่ช่วง 6 เดือนเท่านั้น หลังจากปลายปีแล้วเนี่ยเรามียอดผลิตรถยนต์ในประเทศไทยสูงถึง 2.2 ล้านคันนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวนโยบายรถยนต์คันแรกผมคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็อาจจะบ่นเกี่ยวกับเรื่องรถติดหรืออะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าจริงๆอุตสาหกรรมยานยนต์เองเนี่ยก็มีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเองเนี่ยเราพยายามคุยกับรัฐบาลหลายครั้งว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยมันกำลังเจริญเติบโตขึ้นมารัฐบาลเอง มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์คันแรกเนี่ยทำให้วงจรของการผลิตรถยนต์เนี่ยมันมีการพลิกไปนะครับทำให้อุตสาหกรรมในช่วงแค่2ปีเท่านั้นเนี่ยมีการกระโดดขึ้นไปอย่างผิดปกตินะครับ ปัจจุบันนะครับเราติดอันดับโลกนะครับเราติดอันดับโลกอยู่ที่12นะครับอันดับที่เราเคยทำได้ดีที่สุดอยู่ที่อันดับ9นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในสภาพเศรษฐกิจเองก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้เราตกมาอยู่ที่อันดับ12ของโลกที่มีการผลิตรถยนต์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเรามีการเจริญเติบโตเพียงแค่2ปีเท่านั้นเองที่ปี 2012 กับปี 2013 เนื่องจาก ทางภาครัฐบาลเนี่ยมีการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์คันแรกสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้สูงสุด 100,000 บาทนะครับแต่แล้วหลังจากนั้นนะครับยอดการผลิตรถยนต์เองเนี่ยก็จะมีการตกลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังจะไต่ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเราเชื่อว่าปี 2020 นะครับยอดการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนะครับจะสูงถึง 2,500,000 คันนะครับรวมทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกปัจจุบันเนี่ยเรามีการส่งออกมากกว่าผลิตในประเทศแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเรามีการผลิต เพื่อจำหน่ายในประเทศเนี่ยมากกว่านะครับ อีกภาพหนึ่งที่ผมอยากจะแสดงให้พวกเราเห็นนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนะครับหรือว่า supply chain ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยนะครับก็แบ่งออกเป็นตั้งแต่ต้นน้ำนะครับซึ่งปัจจุบันอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของต้นน้ำเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยเนี่ยยังแพ้กับประเทศอื่นๆอยู่นี่คือถือว่าเป็นจุดที่เรายังไม่สามารถก้าวเข้าไปเพื่อที่จะสามารถทำต้นทุนให้แข่งกับประเทศอื่นๆได้นะครับในส่วนของต้นน้ำเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่การผลิตเหล็กปัจจุบันเหล็กที่มาผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นการนำเข้าทั้งหมดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของผู้ผลิตคนไทยนะครับก็สามารถที่จะทำได้บางชิ้นส่วนเท่านั้นเองนี่คือเป็นส่วนของต้นทุนที่เราจะต้องมีการแบกรับนะครับทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในส่วนของต้นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องได้รับการพัฒนาไปมากกว่านี้นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็คือจะเป็นอุตสาหกรรมกลางน้ำนะครับต้นน้ำอีกนิดนึงนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบที่ผ่านมาในอดีตบริษัทรถยนต์เนี่ยก็คือจะมี drawing ให้เราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น 2D drawing 3D drawing นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยมีการแข่งขันกันเองค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกันเขาพยายามที่จะมีการผลักดันให้ ทางซัพพลายเออร์เนี่ยมีการดีไซน์ให้เกิดขึ้น ด้วยตัวของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นจุด อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ซัพพลายเออร์อย่างคนไทยหรือน้องๆที่อยู่ในที่นี้นะครับจะต้องให้ความสำคัญในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบ ในส่วนของชิ้นส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมกลางน้ำนะครับก็คือผู้ผลิตอย่างพวกเรานั่นเองเริ่มตั้งแต่ first tier first tier ก็คือผู้ที่ส่งชิ้นส่วนตรงกับบริษัทรถยนต์นะครับแล้วก็จะมีส่วน second tier แล้วก็ third tier นะครับ สิ่งต่างๆตรงนี้เองเนี่ยประเทศไทยค่อนข้างที่ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นในส่วนของอุตสาหกรรมกลางน้ำทำให้ต่างประเทศนะครับยังมีการตั้งใจที่มาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในประเทศไทยก็ยังจะมีบริษัทรถยนต์ใหม่ๆที่ยังสนใจและก็ยังมีการคุยกับภาครัฐบาลอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ส่วนอุตสาหกรรมปลายน้ำนะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือจะเป็นพวก dealer นะครับการบริการหลังการขายต่างๆอุตสาหกรรมยานยนต์นอกจากภาคการผลิตแล้วนะครับนอกจากภาคการขายนะครับเรายังจะมีเกี่ยวกับเรื่องของภาคอื่นๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจักรยานยนต์ที่เป็นอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันนะครับผู้ผลิตส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผู้ผลิตที่ มีเครื่องจักรแล้วก็มีความสามารถใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจักรกลการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมยานยนต์เนี่ยก็สามารถที่จะมองเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์แล้วก็มองเกี่ยวกับเรื่องของจักรกลการเกษตรได้ด้วยเหมือนกันนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้ผลิต รถยนต์แล้วก็ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ด้วยเหมือนกันนะครับปัจจุบันนะครับเรามีรถยนต์ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ16เจ้าแล้วนะครับแล้วก็มีบริษัทที่เป็นยี่ห้อรถจักรยานยนต์อยู่ทั้งหมด7ยี่ห้อนะครับรวมถึงกำลังแรงงานในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมีอยู่ถึง 100,000 คนนะครับแต่คนที่มากกว่านั้นเนี่ยก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วนอย่างพวกเรานะครับผู้ผลิตชิ้นส่วนอย่างพวกผมนะครับก็มีกำลังแรงงานทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 275,000 คนนะครับแบ่งออกเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็บริษัทขนาดเล็กนะครับรวมถึงบริษัทที่เป็น Pure Thai นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 23% แล้วก็บริษัทที่เป็น Thai Majority นะครับอยู่ที่ 30% ที่เหลือนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ 47% นะครับตัวเปอร์เซ็นต์เหล่านี้นะครับจะมีถูกการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทย volume ในการผลิตเนี่ยมันไม่ได้สูงมากแต่ปัจจุบันเนี่ย volume มีการขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆทำให้การลงทุนจากชาวต่างชาตินะครับมีการขยายมาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปในอนาคตนะครับ percentage ที่เป็น Pure Thai นะครับอาจจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่คนไทยเองจะต้องมีการรีบผลักดันขึ้นมาในอนาคตนะครับ สิ่งที่ทางภาครัฐบาลนะครับเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์เจริญเติบโตต่อไปข้างหน้าในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ในซูเปอร์คลัสเตอร์ที่ทางท่านนายกเองเนี่ยสนับสนุนด้วยนะครับก็ในช่วงแรกเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น Hub of Pick Up เลยนะครับ Pick Up ขนาด 1 ตันเนี่ยถูกย้ายฐานการมาผลิตที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถ Pick Up ขนาด 1 ตันนะครับก็จะเป็นส่วนที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทย แล้วก็เป็นส่วนที่มีจำนวนมากๆเลยนะครับสำหรับการผลิตรถยนต์ Pick Up เพื่อทำการส่งออก และก็ใช้ในประเทศด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยรถยนต์ Pick Up มันเริ่มไม่พอละเราควรจะมีนโยบายใหม่ๆ เพื่อที่เข้ามากระตุ้นให้อุตสาหกรรมยานยนต์มีการเจริญเติบโตขึ้น รัฐบาลก็เลยมองอีกโมเดลหนึ่งนะครับก็คือโมเดลในส่วนของ Eco Car ก็คือรถยนต์ขนาดเล็กนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้รถยนต์ Eco Car Phase 1จบไปแล้วนะครับก็ยังจะมี Eco Car Phase 2นะครับที่ทางภาครัฐบาลเนี่ย มีการสนับสนุนให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของ Intensive ในด้านของ tax นะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการรถยนต์เนี่ยนำรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาประกอบในประเทศไทย สิ่งที่รัฐบาลมองต่อไปในอนาคตนะครับนอกจากจะเป็นตัวไฮบริดแล้วนะครับนอกจากจะเป็น รถยนต์ที่เรามองเนี่ยก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องตัวรถบัสด้วย เพราะว่าจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยเองเนี่ยที่มีจุดศูนย์กลาง เป็น Center of AEC นะครับสามารถที่จะ มีการเดินทางระหว่างประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางภาครัฐบาลเองนะครับรวมทั้งสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็เลยมีการมองถึงเกี่ยวกับเรื่องของ รถบัสน่าจะเป็นรถในรุ่นต่อไปที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตได้นะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆในอดีตที่ผ่านมานะครับบริษัทรถยนต์เนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณถึง 3-4 ปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงแม้แต่บริษัทรถยนต์เองเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตรถยนต์ให้ได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งกำไรของบริษัทนั้นแล้วก็การแข่งขันที่ได้เปรียบมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับ การผลิตรถยนต์1คันนะครับที่จะมาวิ่งให้พวกเราเห็นเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ2ปีนะครับเริ่มตั้งแต่การดีไซน์นะครับ เริ่มตั้งแต่การดีไซน์เนี่ยก็คือเราจะมีการดีไซน์นะครับประกอบไปด้วย4ภาคส่วนด้วยกันนะครับภาคส่วนแรกเนี่ยก็คือฝ่ายเซลล์นะครับเซลล์เนี่ยก็คือจะทำหน้าที่ที่จะไป รวบรวมข้อมูลของทางลูกค้าผู้บริโภคว่าเขาต้องการรถยนต์ประเภทไหนบ้างนะครับในส่วนที่2เนี่ยก็คือจะเป็นดีไซเนอร์ข้อจำกัดของความต้องการกับความจำกัดในด้าน Engineering เนี่ยก็คงต้องมาเจอกันตรงกลางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดีไซเนอร์จะมีส่วนช่วยในสำหรับตัว Styling ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Engineering นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ข้อจำกัดในด้าน Engineering มีอย่างไรบ้างสุดท้ายเลยคือตัว Buyer นะครับ ทั้ง 4 ส่วนเนี่ยคือสามารถที่จะมาร่วมผลักดันให้เกิดรูปร่างของหน้าตารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการทำเป็น prototype นะครับ ก็คือเราจะมีการ หล่อดินเหนียวขึ้นมาเพื่อให้เห็นเป็นรูป styling ของรถอย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ทางผู้บริหารตัดสินใจในการตัดสินใจว่าจะ go หรือไม่ go นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็คือจะเริ่ม develop แล้วครับ ส่วนนี้เองนะครับซัพพลายเออร์อย่างพวกเราเนี่ยก็คือจะมีการเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในช่วงของการพัฒนาบางส่วนนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยในการเห็นรถเป็นรูปเป็นร่างอย่างจริงๆจังๆ และหลังจากนั้นก็คือจะเป็นการ try out ในส่วนการผลิตนะครับ ในส่วนของดีไซน์และก็ตัว plan เองนะครับสองส่วนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ มีบ้างบางโมเดลอย่างเช่นรถซิตี้ก็ถูก ของ Honda นะครับก็ถูกทำในประเทศไทย 100%นะครับ แต่ส่วนรถยนต์ค่ายอื่นๆเนี่ยก็ยังส่วนรวมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะลงลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ทางซัพพลายเออร์เนี่ยจะมีส่วนร่วมในปัจจุบันมากๆเลย ในอดีตที่ผ่านมาบริษัทรถยนต์ทำเองทั้งหมดเลยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทรถยนต์เองก็มีข้อจำกัดในด้านของการดีไซน์ ในด้านความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันทางซัพพลายเออร์ก็ถูกผลักดันให้มีการ ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ สิ่งที่ผมเกริ่นไปทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นเห็นภาพรวมในเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระดับโลกและก็ระดับไทยด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นเกี่ยวกับเรื่องน้องๆที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียนอยู่ในวิศวกรรมยานยนต์ด้วยนะครับ แต่ต่อไปนะครับคือสิ่งที่ผมจะพูดในเรื่องต่อไปเลยก็คือ Digital of Things นะครับคำว่า Digital of Things คืออะไรครับก็คือ อะไรๆเดี๋ยวนี้ก็คือต่อด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับอะไรๆทุกอย่างก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องประวัติอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก็คือจะมีทาง ลุงบัฟฟินนะครับก็คือจะเป็นผู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้คิดค้นในด้านของตัวอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแพร่หลายไปเรื่อยๆนะครับจนมี Microsoft เข้ามาทำให้อินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่ง่าย และก็เป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ มาดูในปี 2003 นะครับ ในปี 2003 เนี่ยประชากรโลกมีอยู่ที่ประมาณ 6.3 พันล้านคนนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเรามีเกี่ยวกับเรื่องของ device ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 เครื่องนะครับ แต่หลังจากเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับ ในปี 2015 เนี่ยเรามีประชากรอยู่ 7.2 พันล้านคนนะครับทั่วโลก แล้วก็มีผู้ที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของ จำนวน device ต่างๆ พวกนี้มากกว่าจำนวนประชากรไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้เนี่ยก็มีการใช้อุปกรณ์พวกสื่อสาร หรือว่าที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากกว่า 1 เครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือตัว iPad เองก็ตาม หรือตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ จนในอนาคตนะครับ ประชากรของโลกในปี 2020 เนี่ยจะสูงถึง 7.6 ล้านคน แต่ว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านเครื่อง และ 1 คนเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยครอบครองอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้เนี่ยเกือบ 7 เครื่องด้วยกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราคงจะต้องมองดูกันต่อไปนะครับ ในส่วนของ Internet of Things อีกส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับที่ผมมองให้เห็นเป็นลักษณะของแคบขึ้นมานะครับ เปรียบเทียบในปี 2011 กับปี 2013 นะครับ คนที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็คือจะใช้ต่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยในช่วงของปี 2011 เนี่ยจะมีอยู่แค่ประมาณ 20%ที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันทุกวัน แต่ปัจจุบันเนี่ยคนมีการใช้สมาร์ทโฟนแทนการใช้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือว่าใช้อุปกรณ์ตัวอื่นๆเนี่ยสูงถึง 43%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะใกล้ตัวแล้วก็สะดวกกับพวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ Internet of Things นะครับในส่วนของอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับในส่วนของตัวรถยนต์เนี่ยผมได้มีการพูดถึงไปแล้วนะครับก็ในส่วนของที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกก็คือรถยนต์ Volvo นะครับรุ่น XC90 นะครับก็มีการวิ่งในถนนปัจจุบันแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดไปก็คือเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ตัวช่อง ที่เป็นดิจิทัลนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็มีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นสิ่งต่างๆพวกที่ผมบอกขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นจริงแล้วในโลกปัจจุบันนะครับ มีการตัวนี้ไม่น่าจะเป็นผลดีสำหรับคนที่ เป็นคนวัยรุ่นอยู่นะครับต่อไปเนี่ย รถยนต์เนี่ยสามารถที่จะล็อกไม่สามารถที่ให้ขับได้นะครับถ้ามีเวลาที่เคอร์ฟิวนะครับหลังจาก3 ทุ่มที่ยังไม่กลับบ้านรถยนต์ก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับทางพ่อแม่ก็สามารถที่จะเซตแอปพลิเคชันไว้ตัวนี้ให้ได้เพื่อให้ลูกกลับบ้านเร็วขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ถึงยานยนต์บ้างนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งทอนะครับปัจจุบันเสื้อผ้าก็มีการเปลี่ยนแปลงสีได้แล้วครับตัวนี้เนี่ยก็คือมีการเกิดขึ้นและจริงแล้วนะครับสามารถที่จะ control เกี่ยวกับเรื่องของตัวสีของเสื้อผ้านะครับผ่านมือถือได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เองนะครับก็สามารถที่จะมีการเชื่อมต่อกับหัวใจแล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปกับทางพวกโรงพยาบาลได้นะครับเพื่อที่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เหลือมันก็คล้ายคลึงกันนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวดิจิตอล T-shirt นะครับ แม้แต่ตัวรองเท้ากีฬาไนกี้นะครับเราก็คงได้เห็นหลายๆปีแล้วนะครับที่ลิงก์กับตัว iPod มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ Home Product บ้างนะครับตัว Home Product พวกเราก็น่าจะค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับจริงๆมีตัวที่น่าสนใจหลายๆตัวนะครับที่ยังไม่ได้เข้าในประเทศไทยนะครับก็คือในส่วนของตัวควบคุมอุณหภูมินะครับในประเทศไทยเนี่ยก็เปิดแอร์แป๊บเดียวก็คงเย็นแล้วนะครับแต่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีอากาศหนาวมากๆก็คงจะต้องมีการ สั่งให้เปิดแอร์หรือเปิดฮีตเตอร์เนี่ย ก่อนที่ตัวเองจะเข้าบ้านนะครับ มีการควบคุมการเปิดปิดเกี่ยวกับเรื่องของไฟนะครับ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำ smoke detector นะครับ ซึ่งปัจจุบันเองก็อาจจะมีกันอยู่แล้วนะครับ แต่สามารถที่จะลิงก์ไปเข้ากับบริษัทประกันภัยได้เลยนะครับ เพื่อที่จะสั่งเตือนว่าปัจจุบันเนี่ยมันเกิดการไฟไหม้ขึ้นในบ้านเลขที่ไหนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Home Supply นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตู้เย็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีตู้เย็นนะครับ Smart Refrigerator นะครับ ต่อไปเนี่ยตู้เย็นก็สามารถที่จะเป็นหน้าจอเกี่ยวกับเรื่องของคล้ายๆกึ่งๆโทรทัศน์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานทุกอย่างของทางตู้เย็นนะครับ เรามีการใส่ไข่ไว้กี่ฟอง มีการกินไปแล้วบางส่วนนะครับ เราสามารถที่จะเช็คตอนอยู่ข้างนอกได้เลยว่าเราจะเข้าซุปเปอร์เนี่ยมีของอะไรอยู่ในตู้เย็นได้ และแม้แต่ตู้เย็นเนี่ยก็สามารถที่จะคำนวณว่าของที่อยู่ในตู้เย็นทั้งหมดจะสามารถทำอาหารอะไรได้บ้าง เพื่อเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวเตาอบต่างๆนะครับ มีการขึ้นสูตรตัวสูตรการทำอาหารต่างๆ พวกนี้ก็ สิ่งต่างๆพวกนี้นะครับก็คงจะได้เห็น ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในปี 2016 นะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามาขึ้นเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวดิจิทัลคนคงจะมีการใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการชำระเงินก็คงจะมีอัตราส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจกลุ่มประกันภัยเนี่ยจะเป็นผู้นำในด้านของ Internet of Things นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางธนาคารเป็นผู้ยึดครองตลาดในส่วนนี้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวประกันภัยเนี่ยจะมีการแซงหน้าของระบบการให้บริการตัวนี้ขึ้นมาในอนาคตนะครับ มาเข้าสู่เกี่ยวกับเรื่องของตัว Industry 4.0 นะครับ หรือว่าตัว Smart Factory นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศจะเรียกกันแบบไหนนะครับ ในยุคแรกเนี่ยอย่างที่ผมแสดงให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถยนต์แล้วนะครับ ในช่วงของโรงงานการผลิตก็เหมือนกัน ในช่วงที่ยังไม่มี ไฟฟ้านะครับ ตอนนั้นก็คือใช้พลังแรงงานไอน้ำอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงตั้งแต่ยุค 1,800 นะครับ จนมาถึงยุค 1,900 ก็เริ่มมีไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น มีระบบ